สวัสดีค่ะ พบกับบรรยากาศไลฟ์สดพี่อ้อยอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาชมการรีวิวของ ที ที สี่จุดหกห้า กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้อลังการงานสร้างจริงๆนะคะสำหรับ ที ที สี่จุดหกห้า คันนี้ เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ติดใบมีดด้านหน้าให้นะคะ แล้วก็ติดสปอตไลท์สี่ดวงเลย แบบสวยงามอลังการจริงๆค่ะ โอ้ยสว่างสวยจริงๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวชมรอบๆคันนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไม่ตัดต่อนะ พี่อ้อยให้ชมรอบคันเลยค่ะ จะเห็นนะคะความสวยงามเนาะ แล้วก็ติดท่อนะคะ เปลี่ยนท่ออันนี้ก็จะเป็นท่อที่ลูกค้านะคะนำมาให้ทางร้านติดตั้งให้นะคะ ตรงนี้จ้ะ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ ตัวนี้ หกสิบห้า แรงม้าเต็มค่ะ โอเคนะคะ เป็นรถเทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์สามสูบค่ะ ไอวีโก้นะคะ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ค่ะ ให้ชมรอบๆคันนะคะ อ่า มาดูข้างหลังกัน เย่สปอตไลท์อีกหนึ่งคู่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ สว่างไสวกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอ้ ถ้าใช้งานกลางคืนนี่เนาะ เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ <laughs> อ่า ไม่มีคำจะกล่าวจ้ะ ค่ะ โอเคนะคะ อ่าชมด้านขวานะคะทุกคน ค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากเลยสำหรับคันนี้นะ อ่า เครื่องยนต์สามสูบ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี นะคะ แรงบิดก็อยู่ที่ สองร้อยห้า นะคะ ตรงนี้จ้ะ โอเคนะคะ ติดหน้ากระจังให้สวยงามนะคะ เย้ค่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ ก็ท่านใดนะคะ อยากได้รถสวยๆ อยากได้รถไถคุณภาพนะคะ ให้นึกถึงรถไถนิวฮอลแลนด์นะคะ ให้นึกถึงพี่อ้อยนะจ๊ะ ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามเก้าหกสี่หก ค่ะ โทรสอบถามกันเข้ามานะคะ จัดให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด มีส่วนลดพิเศษเพิ่ม หรือว่าเป็นเงินผ่อนนะคะ อยากผ่อนแบบรายปี แบบไม่มีงวดย่อยแบบเบาๆแบบไหนค่ะ ดอกเบี้ยแบบไหนแบบเบาๆส่งรายเดือน หรือว่าอยากส่งเป็นรายปีค่ะ โอเคนะคะ ทุกท่านจ้ะ เดี๋ยวพบเจอกันหน้าบ้านลูกค้านะคะทุกคนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะส่งให้กับ คุณสมควรแล้วก็คุณหนุ่มนะคะจ้ะโอเคนะคะ โอ้เป็นอะไรที่แบบสวยงามอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า ตัวนี้นะคะ ติดเฉพาะใบดันนะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ใส่ท่อ แล้วก็ติดไฟสปอตไลท์ ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ก็เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ ทางไกลจากทางไกลจริงๆค่ะ ลูกค้าเดินทางไกลมาหาพี่อ้อยเลยนี่ <laughs> สวยงามสวยงาม จ้ะ ค่ะ โอเคค่ะ สวยงามไหมคะทุกคนค่ะ ขอคอมเมนต์หน่อย กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ อันนี้จัดให้กับน้องสมควรแล้วก็น้องหนุ่มนะคะ คุณหนุ่มนะคะ เดินทางไกลมาหาพี่อ้อยจากที่โชว์รูมนะคะ มาจอง ทีทีสี่จุดหกห้าโดยตรงเลยนะคะ บอกว่าขอซื้อรถกับพี่อ้อยค่ะ คนอื่นไม่ซื้อผ่านมาแบบ หลายโชว์รูมมาก แต่ว่าไม่ตัดสินใจบอกว่ามาหาพี่อ้อยโดยตรงโอ้ยเป็นอะไรที่แบบปลื้มปิ่มดีใจสุดๆเลยค่ะ จะแต่งแบบให้เต็ม steam เลยค่ะ ค่ะโอเคนะคะ ตัวนี้หกสิบห้าแรงม้าเต็มนะจ๊ะทุกคนค่ะ หกสิบห้าแรงม้าเต็มเป็นรถเอ่อซัมซุง <laughs> โอ้ยคนไทยเวียนหัว <laughs> อย่าแม่เวียนหัวแล้ว <laughs> ว้าเวียนหัว <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ หน้าบ้านลูกค้าค่ะ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ชมแบบเต็มๆเลยนะคะ โอ้ยนี่สวยงามจริงๆ สวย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 จริงๆจ้ะโอเคนะคะ